Challenge กันต่อกับ challenge ออกกำลังกายด้วยสองท่าลดพุงของสวสูงวัยห้าสิบบวกค่ะทุกคนวันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ อีกเจ็ดวันก็จะจบภารกิจของการ challenge ก็จะค่อยสะสม การออกกำลังกายไปทีละนิดทีละหน่อยด้วยในวัยของสวแล้ว เราก็จะไม่หักโหมในการออกกำลังกายค่ะ ก็ใครอยากแข็งแรงก็หันมาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี เพื่อจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นไปอีกนิดนึงก็ยังดีค่ะทุกคน ด้วยการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น ท่าอะไรก็ตามขอให้ทำแบบ ถูก ถูกลักษณะไม่บาดเจ็บก็จะเป็นการ ที่ดีต่อร่างกายของเรา ไขมัน ความอ้วนหรือว่าอะไรส่วนเกินในร่างกายของเราก็จะค่อยๆลดไปทีละเล็กละน้อย สวตอนนั้นน้ำหนักหกสิบเก้า ก็ออกกำลังกายด้วยการกลิ้งก็ น้ำหนักค่อยลง ค่อยลดปีหนึ่งก็ลดได้สามโล พอปีที่สองจากหกสิบเก้าเหลือห้าสิบก็จะลดแบบถาวร ถึงจะดูอ้วนเพราะว่า ในการออกกำลังกายมวลกล้ามเนื้อก็จะมาไม่ว่าจะเป็นการกลิ้งเวทเทรนนิ่ง มวลกล้ามเนื้อเยอะ ก็จะหนักตามมวลกล้ามเนื้อบางคนก็บอกว่าออกกำลังกายทำไมไม่ผอม เราไม่ต้องการความผอมเราต้องการแค่ความแข็งแรงค่ะ ก็พูดเยอะแล้วเนาะเราก็มา challenge กันต่อค่ะ อี พี ที่ยี่สิบสามในการ challenge สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็จะทำอีกสองเซตค่ะแต่ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยห้าสิบบวกในการทำ challenge ออกกำลังกายค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ